ณรงค์กับ บ้านทุ่มนะเอา เซต2ของบ้านทุ่มกับณรงค์นะครับ
เอาแค่นี้แหละไล่สดกัน เอ้ยถ้าชนะ1,000นะ ขยับออกมาขยับออกมา
สำหรับคู่ต่อไป U12 น้องเต่ากับโคกกว้างนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ อีก10นาทีอีก10นาทีนะครับน้องเต่ากับโคกกว้าง เล่นกับ บ้านทุ่มได้บอลครองบอลอยู่ จ่าย ผ่านไหมผ่านได้ไหม บอลออกด้านข้างบ้านทุ่ม
ไล่บอลหน่อยไล่บอลหน่อย
ณรงค์ทุ่มครับ
ตั้งมาตั้งมา เอาบอลลงเอาบอลลงอย่าให้บอลตก
ส่งบอลไปหน้าประตูของบ้าน
พีทส่งพีท
โอ้
กัดส่งมาหากัด
กะจะยิงไม่ได้
กัดเร็วๆกัดเร็วๆ
จังหวะไม่ดี บ้านทุ่ม
ถอยมาถอยมา
ทำ
กัดไปบอล
บอลออกไปข้างสนามครับ
แล้วก็มาเลยกัด
ลงทุ่มเข้ามา
เอาใหม่บังประกบ
ตั้งตั้งตั้ง ตั้ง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 
ประกบเลย
บ้านทุ่มครองบอลส่งต่อให้เพื่อนอยู่ เราต้องเข้าประกบแต่ไม่ได้มือประตูจับ ไว้ได้ ไปแล้วณรงค์ วิ่งชน
ทุ่มมาเลยมาหากัดนี่
บ้านทุ่มจะทุ่มเข้ามานะครับส่งให้เพื่อน ยังไงณรงค์สกัดออกไปอีก
ขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีก
กัดดึงพื้นที่ลงมาให้เฟซบุ๊ก
บ้านทุ่มทุ่มต่อ
ขยับออกกัดวิ่งออก
ยังไงณรงค์สกัดออกไหมไม่ออกไม่ออก บอลขึ้นมาให้เพื่อน
เร็วเร็วเร็ว
เลี้ยยิง
ณรงค์ได้บอลยิงลูกนี้ยิงไกลออกด้านหลังไป
กัดเช็คอินขึ้นไปแล้วก็ย้อนกลับมาดึงพื้นที่ให้เฟซบุ๊กมาเล่นด้านล่างด้านบน
ส่งยาวแล้ว ณรงค์ได้บอล เป็นบ้านทุ่ม เหลียงขึ้นไปเหลียงขึ้นไป เป็นไงหน้าประตูโอ้โหถูกสกัดออกไปหลังประตู
อ้ำ
ลูกนี้เป็นลูกเตะมุม
อ้ำ อ้ำใจเย็นๆบอลอยู่กับเท้าใจเย็น
ขึ้นมาขึ้นมา
ให้กรรมการให้เป็นลูก เตะแบ็กออกมานะครับ
กัดขยับเข้าไปตรงกลางอีกกัด ตั้งตั้งตั้ง
ยาว บ้านทุ่มสกัดออกไป ณรงค์ได้บอลต่อบอลขึ้นให้เพื่อนว่าไง ณรงค์ส่งต่อหน้าประตูโอ้โหลูกหลุดไป ผ่านหน้าประตูลูกหลุด ออกไปข้าง
ไม่ไหวก็นั่งลงไม่ไหวนั่งลงไม่ไหวนั่งลง จานจานครับ
บ้านทุ่มทุ่มเข้ามา ไปแล้วครับไปแล้วครับ
จานดูน้องก่อนจานดูน้องก่อน
เป็นไง ล็อกบอลไม่ได้ออกไปแล้วณรงค์
รอก่อนลูกรอก่อน
กรรมการสนามครับไปดูนักกีฬาหน่อย
เอ้ยถอยออกมาอีกนะ นะ เอ้ยถอย
อู้ยู่ใดนี่ยู่เก้าหรือยู่10นี่น้อยๆนี่
ทีมต่อไปให้เตรียมตัวเลยนะครับ
<laughs> ภูริภูริ รอก่อนนะลูก ภูริรับส่งไปพี่ภูเลย
มาแล้วครับ
เร็วเร็วเข้าไปเร็วเร็ว
บ้านทุ่มได้บอลบ้านทุ่มได้บอลจี้เข้าไปจี้เข้าไปยิงได้ไหมลูกนี้ยิงติด ยิงติดณรงค์ได้บอลลากเข้ามาส่งให้เพื่อน ณรงค์ได้บอลอยู่โอ้โหลูกนี้ถูกผลักออกด้านหลังนะครับ ยังไง เป็นลูก ณรงค์จะได้ยิงประตู ยิงไปแล้วครับลูกโอ้มือประตูจับได้ ส่งเข้ามาตรงกลางเตะไม่ขึ้นลูกนี้โอ้เป็น แย่งกันอยู่ บ้านทุ่มได้บอลส่งให้เพื่อนส่งให้เพื่อนไม่ถึง ณรงค์ได้บ้านทุ่มได้อีกส่งให้เพื่อนหน้าด้านหน้า
ทางนี้
วิ่งหน่อยสิวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยอย่าเดิน
ยังไม่ได้ ลูกนี้ถูกสกัดออกด้านข้าง ณรงค์ครับแต่ณรงค์จะได้ทุ่ม ไปแล้วครับบอลไปถึงด้านหน้าได้ไหมล็อกเปิดไม่ได้เปิดออกมา ด้านข้างไปแล้วครับไปแล้วบ้านทุ่มได้บอล เหลียงยาวบ้า
พี่แตงพี่แตงมาทางนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ณรงค์ได้บอลส่งไหมส่งให้เพื่อนโอ้ลูกนี้ยิงไหมยิงโอ้โหติด มือประตู ณรงค์แตะบอลเข้ามา บ้านทุ่มส่งให้เพื่อน
พี่ภูพี่ภู เอาระวังลูกระวัง
ได้ไหม ได้ไหม บ้านทุ่มได้บอล จ่ายไปติดณรงค์ ไปลูกนี้ ถูกยิงออกไปบอลออกด้านหลังประตู
ครับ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 เข้าไปข้างหน้าเข้าไปยืนตรงหน้าเส้น ตั้ง
สำหรับลูกนี้จะเป็นการยิง
ครับขยับไปหาไอ้เติ้ลขยับไปหาไอ้เติ้ลให้เติ้ลดึงขึ้นไป
ตรงออกมาจากหน้าประตู ของ บ้านทุ่ม ลูกนี้ออกมา บ้านทุ่มทุ่มเข้าไปณรงค์ได้เป็นไง โอ้โหยิงลูกนี้ติด ของณรงค์
ได้ไปยัง ได้แล้วเดินเข้าไปหาทางนู้น
ไปแล้วครับทุ่มเข้าไปแล้ว ลูกนี้ออกไปอีก
ตูนเดินไปกับน้อง เดินไปกับมัน
บ้านทุ่มได้บอล ส่งให้เพื่อนลูกนี้ออกไปไหม
อ้ามาเลยอ้ำอ้ำมาเลย
ออกไหมไม่ออกไม่ออก บ้านทุ่มยังครองบอลอยู่ ล็อกส่ง โอ้ลูกนี้พลาดไป ลูกวิ่งกันไปนู่นเกือบจะออก บ้านทุ่มได้บอลส่งให้เพื่อนติด
ได้บอลไหมก๊อฟก๊อฟอย่ากระโดด
ไปพี่ภูอยู่นู่นเปลี่ยนเปลี่ยนไป
ณรงค์ได้บอลณรงค์ได้บอล จ่ายไหมจ่ายได้ไหมจ่ายมาแล้วครับติด จ่ายมาติดบ้านทุ่มบ้านทุ่มได้บอลจริงลูกนี้โอ้โหเข้าประตูไปแล้วครับ บ้านทุ่มยิงณรงค์เข้าแล้ว 1-0
เอาทำไมไม่ดีใจเลยเพื่อนพี่ยิงเข้าอ่ะ คือหัวเราะเขาเห็นยัง สุดยอดเลยว่ะ
พร้อมเชียร์เลยครับ
อันนี้ได้เท่าไหร่
2หรือ3 0พี่ไม่แน่ใจ พี่ก็บ่ได้นับ
U12 ทีมต่อไปคือหนองเต่ากับ โคกกว้าง เตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยจะหมดเวลาแล้วโคกกว้างกับหนองเต่า ลงได้บอลทุ่มเข้ามา ยังไงยิงลูกนี้ติด
แล้วลงมีอะไรสุด
ประตู ยาวออก บ้านทุ่มว่าไงโอ้โหตัดได้
ปักก๊อฟ
เอาบอลเอาบอลลูก
เฮ้ยตรงกลางหายก๊อฟ
ณรงค์ได้บอลณรงค์ส่งมา
ก๊อฟกลางไป
ถูก ทีมของ บ้านทุ่มส่งมาติด มาแล้ว ส่งออกปีกขวา บ้านทุ่มครองบอลอยู่บ้านทุ่มได้บอลอยู่ ว่าไง บอลข้างสนาม ลูกนี้กรรมการว่าไงบอลออก ทุ่ม
วิธีรับบอลตอนบอลนะ
สำหรับณรงค์ จ่ายบอลกันอยู่ ครองบอลได้บ้านทุ่มได้บอลบ้านทุ่มได้บอลส่งให้เพื่อนว่าไง
มันคือผู้หญิงสาวใส่
ไปแล้วครับ บอลออกข้างสนามไป บ้านทุ่ม ได้บอล
อันที่เขาได้
ณรงค์สกัดออกบ้านทุ่มได้บอลอีกส่งเข้ามาณรงค์ใส่เข้ามาออก ด้านข้าง
พี่กันนะ
บ้านทุ่มได้บอลทุ่มเข้าไป ให้เพื่อน ว่าไง
หมดเวลาแล้ว หมดแล้วนี่
บ้านทุ่ม ทุ่มให้เพื่อนเพื่อนส่งให้ หน้าประตูเป็นไงหน้าประตู ยิงโอ้โหติดเข้าใบหน้าหรือเปล่า
อ่ะมาเบรกเกมก่อนเบรกเกมก่อนเบรกเกมก่อน
โอ้ดู
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยครับ
นักกีฬาเรา
เข้าเลยเข้าเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเลยเร็ว
ดูนักกีฬาหน่อยครับ
ไอ้สดเหรอครับ
อ้ำขอโทษเพื่อนเร็วอ้ำขอโทษเพื่อน
ไหวไหมลูกไหวไหม
ขอโทษเลยขอโทษเลย
พี่ป้อมเอาออกมาพี่ก็ได้พี่ป้อม
อัดหัวหลัง อัดนี่ไหมอัดนี่ไหม เอออัดมึงไง
ไหวไหมเปลี่ยนแล้วเอาน้องออกมาพี่ป้อมพาน้องมานี่ มานี่ลูกมาหาแม่เร็วๆมานี่เร็ว เปลี่ยนตัวออกแล้วพี่ป้อม
ครับทีมต่อไป เตรียมพร้อม
เอาขวดน้ำออกมาเลย
U12 บ้านน้องเต่ากับ โคกกว้างนะครับ U12 เตรียมตัวเลยนะครับหมดเวลาก็
ก๊อฟ
เปลี่ยนแล้วเอาน้องออกมานี่
เราจะเข้าก่อนนะครับ
ก๊อฟก๊อฟ
เอาออกมาเลยพ่อเขาแล้ว
ก๊อฟไม่ต้อง ข้างเข้าอย่างนี้เข้าให้มันเต็มเต็มยืนตรงๆให้มันเต็มเต็มไม่ต้องหันข้างเข้า
ใช่
ไม่ต้องกระโดดยืนให้มันเต็มเต็มอย่างนี้ บอลอยู่นี่เราหันหน้า
<laughs>
ได้ยักษ์ของดีทีซื้อเลยแต่ว่าเตะอันนี้แต่ว่าเตะกรรมการ
มายังไงมาคนเดียว
เป่า
มาดูแล้วเขาจะจบแล้ว
ตั้งเตะให้เข้าเลย
สำหรับ บอลตอนนี้ก็อยู่ฝั่งของบ้านทุ่มนะครับบ้านทุ่มจะได้
เนี่ย อินเนี่ย
ยิงออกจากหน้าประตูมา
เต้นเหรอมาเต้นเหรอ
ยาวเลยครับ ถึงหน้าประตูเลยลูกนี้ว่าไงออกไป ลูกนี้ออกไปเลยครับ จะเป็นฝ่าย นรงค์ส่ง ติดบ้านทุ่มบ้านทุ่มว่าไงบ้านทุ่มส่งให้เพื่อนหน้าประตูมีใครไหม
รับก่อน
สกัดออกไป
ก็คือหัวดีแต่ว่าคือนางผมเดียว
ทำได้โยนไปลูกนี้
บ้านทุ่มได้บอลทุ่มเข้ามา หน้าประตูเป็นไงโอ้โหลูกนี้ ด้านไปติดขาประตู โอ้โหเด่นกระเด็นออกมาเฉยๆลูกนี้ยิงอีก โอ้โห
แล้ว
ประตูออกไป
อยู่ จะได้เตะตอนไหนครับ
ไม่รู้เลยไม่เห็นตาราง
พวกเขา
จะได้ติ แบ็คออกมา
ครับ
ยาวนะครับ
เอาผมก่อน
ติดของ
นี่ผมหน่อย
ก๊อฟตัวหลังก๊อฟ
นับตัง
ลงได้บอลอยู่คลองบอลอยู่เลี้ยงขึ้นไปจี้ขึ้นไปจี้ขึ้นไปส่งให้เพื่อนส่งหน้าประตูอีกเป็นไง
ตามเลยตาม
ไปอยู่กับคนแม่ปะ
ลูกนี้โอ้โห
ไปอยู่กับคนแม่กันเลย
เข้าไม่ถึง
พวกไปทางหุ่นปะ ไปนั่งกับคนแม่ปะ
ประตูกลับ
หลังกล้องเนี้ย พี่แมงผมตามพี่แมง
มุกตามมาเด้
บอล
อ
แต่ก่อน
ผมถือไปเบื้องละสด
เอาบอลลงเล่นแล้วครับ จ่ายให้เพื่อนเพื่อนเล่นได้ไหมลูกนี้ ถูกสกัดนรงค์สกัดออกไปครับ
อะไร
บ้านทุ่มได้บอลยิงประตูโอ้โห ลูกนี้ นรงค์ จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาส่งไหมส่งให้เพื่อน
เคลียร์พี่ปูลิสินะ ปูลิยิงเลย
หน้าประตูเป็นไงยิงโอ้โหลูกนี้ ถูก ทีมของ
โปนั่งดีๆนั่งดีๆ
บ้านทุ่มออกไปด้านหลัง
บังลูกบังไว้บังไว้
เต้นน้อยเลยเต้น
ประกบประกบประกบ
อย่าจับของแม่อย่าจับ
ประกบแล้วอย่าให้ว่าง
ลูกนี้ยิงไปแล้วครับ
พ้นแล้วพ้นสองมา
เป็นไง ลูกไปติดของทีมบ้านทุ่มบ้านทุ่มได้บอลคลองบอลส่งขึ้นหน้าไม่ผ่าน
ตามบอลตามต้นน้ำตามเลยลูก
โอ้ยิงลูกนี้
โอ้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 
ตอบดูกูเลยซ่าเพชรเพชร เพชร ไอเพชร เออตัวนั้นแหละ
ลงยิงออกมาจากประตู ลงได้บอลเป็นไงส่งให้เพื่อน
ต้นต้นเอาบอลต้น
โอ้โหถูก สกัดไม่ได้
เอาไปเก็บบอลหน่อยครับ
บ้านทุ่มสกัดลูกออกไปด้านข้าง
เฮ้ยเราไม่เล่นเกมรับ เราไปดูเกมรับเออ ใครห้อย โอเค
เส้นเส้นยัง
มีการทุ่มบอล นะครับ
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ้านทุ่ม ได้ไหมได้ไหม
เร็วเร็วอีซี่ลุกอีซี่ลุกอีซี่
ณรงค์ส่งบอลให้เพื่อนผ่านหรือไม่ผ่านไปที่ประตู
ตอบตัวนอกออฟ
จับได้ก่อน
จะง่ายไกลๆเลยหน้าเป้า
มาแล้วครับ ลูกนี้ ออกไป ณรงค์ ทุ่มเข้ามาเป็นไงไป ลูกออกไปอีกครับลูกออกไป หมดเวลาครับU12น้องเต่าโคกกว้างครับลงสนามเลย บ้านทุ่มมาอันดับหนึ่งรอชิงเลยนะครับบ้านทุ่ม
จบเกมแล้วนะคะครึ่ง หลัง บ้านทุ่มชนะณรงค์อะคาเดมี่นะคะ
เอาแม่ เขาไปยุ่งเหมือนเราไหม
<laughs>
เราเตะขึ้นไหนนี่
ยังบ่แม่นเด้อค่ะU10แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
ต้องU12เตะแล้วเราสิมาคั่นกลาง
โอ้ขันนัดชิงดิครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ นี่แหมอันต่อไปนี่แหมค่ะU12อัน